สวัสดีทุกคนนะครับเราอยู่เกม Dead Hard มันไม่เหมือนเดิม <laughs> คุณต้องผลหลอกไม่ได้อันนี้โอเคโอเค ไม่รู้แล้วนะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ก็จะมีซอมบี้ใส่ชุดเกราะหน้าตาน่าเกลียด ตาย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะงูเห่าหางกระดิ่ง โอเวน ปางโอเมช็อต เอ้าไม่โคตรน่าเกลียดเลย skeleton สีดำอ่ะ ยี่มันเป็นซอมบี้ที่น่าเกลียดที่สุดแล้วอ่ะแม่งอึดอ่ะอึดเลือด เยอะชิบหาย เกลียดแต่ก็โดนลูกซองตายโอ้ my god เดี๋ยวก็ซูมเข้าไปนะครับนั่นไงบิกาจูเห็นไหมคุณเห็นบิกาจูหรือเปล่าถ้าคุณเห็นว่าคุณสายตาไม่ค่อยดีนะก็บิกาจู รอบิกาจูไว้ด้วยบิกาจูมันอันตราย <laughs> อันตรายจริง ไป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  วันนี้ไปแล้วครับมันจะทำการเอาค้อนทุบพื้นนะครับแล้วจากนั้นก็ใช้ประแจเบาๆของมันนะครับจู่โจมซอมบี้แบบ เบาๆครับ โอเคเดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อ firefighter ลงไปดีปะเนี่ย ยิงมันเลยลุง เล่นแม่งเลย เออเฮียมันไม่เป็นเฮียอะไรเลยอะ ซอมบี้เวลซี กูไม่แปลกใจเลยอะ เอาลุงซองมาเพิ่ม ยิงยิงดิลุงยืนเอออยู่ได้แม่งลุง เกต เฮียไอ้ลุง สมองหมา ยาควาย ตอนนี้นะครับบิกาจูมันมีบิกาจูอยู่หนึ่งตัว ซึ่งบิกาจูแพ้ทาง firefighter ครับ ถ้าคุณเล่น Dead Hard ครั้งแรกหรือพิมพ์อะไรเลย สนว่าซอมบี้ คุณเห็นบิกาจูไหมมันแพ้ทางเคียนเนี่ย กูก็ไม่รู้แพ้ทางได้ไงเหมือนกัน ตอนนี้ผมจะเก็บตังค์700 EP นี้เราจะเอาให้ได้ตังค์700มาเพื่อซื้อถังแดงเนี่ยคุณเห็นเฮียนี่ไหมเกนจิเนี่ย ไอ้เฮียนี่มันด้วยมาซ่อมบ้านมา ไอ้เฮียนี่ก็ซ่อมบ้านได้นะถ้าเกิดมีสองตัวเนี่ยถ้าเกิดมีตัวเดียวในทีมก็ส่งไอ้ที่หนุ่มกากไป ตาย โอเคสามารถยิงได้ละชิดแต่กูลืมเลยบิกาจู บิกาจูแม่งเปิดโล่อยู่นั่นไงตายหาหมดเลย แล้วกูลืมเอายารักษามาชิบหาย บิกาจูมันก็มีตั้งสองตัว เวรกรรม โอเค ส่ง firefighter ไฟบิกาจูเลย โอ้โหลุงลูกซองสามตัวด้วยกัน โอ้ไม่กอด firefighter กูโดน firefighter เพื่อนเก่าฆ่าตาย firefighter เพื่อนมึงไง จำโอ้นั่นไงฝูงเด็กแว้นกำลังจะมาละผมต้องรีบโดยด่วนเลยก่อนที่ไอ้ฝูงเด็กแว้นนั้นมันจะแบบ นั่นแหละคุณก็รู้เองอะคุณไม่ต้องรู้อะไรเยอะหรอกนะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราควรระวังเลยในเกมเนี้ยคือฝูงเด็กแว้น มันน่ากลัวนะ ถ้างั้นเราควรจะรีบจัดการทำลายทุกอย่าง ส่งทั้งเกนจิ ส่งทั้งอะไรไป เพื่อให้ทันก่อนมันหมดเวลา คุณไม่อยากเห็นหรอหมดเวลามันมีอะไรอะเร็ว เร็วไอ้ชิดดำมึงอย่ามาดิเอ้ยโอเค แต่ก่อน3 ดาว โอเคผมจะตัด เออแต่มันมีกล่องด้วยเมื่อกี้อะไม่เปิดรถวะ แล้วมันก็ไม่เปิดรถวะ น้ำมันก็เหลือน้อยซะด้วย คิดคุ้มค่าแค่นี้อะไร hard แค่นี้อะไร easy easy เลย hard ก็จะแพ้อยู่แล้วเมื่อกี้คุณก็เห็น มาทำเป็นไม่เห็น มันจะแพ้เพราะไอ้ครอบนี่แหละชิบ ขวางทางชิบหะ โอเคไม่มีอะไร ระวังหมาด้วยเกมนี้ก็มีหมาเหมือนกัน แต่หมาที่นี่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย มันออกจะเป็นพิษภัยมากกว่า ลุงซองไป โอ้เราแนะนำ ต้นเกมส่ง firefighter ไปด้วยครับ ส่งตัวที่มันเร็วๆไปที่มันจู่โจมเร็วๆนะ เปิดไฟมา มันเดินหน้ามันก็โดนไฟเผา จริงแล้ว firefighter ก็ไม่ได้ดีอะไรมากหรอกครับ แม่งก็แค่อึดอะอึดสุดแล้วในทีมอะเลือด80อะ ซอมบี้ในเกมนี้กูไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรแม่งอึดกว่าคนหลายล้านเท่าเลย วางถังทับหัวยังไม่ตาย โอเครีบกำจัดครอบซอมบี้เดี๋ยวนี้อะไรกันนี้มันจะได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ ลืมบอกนะครับว่าเกมนี้ตัวละครเราตายแล้วกลายเป็นซอมบี้แล้วแต่มีบางตัวมันตายแล้วมันแบบ โอ่งอย่างเช่น firefighter ก็มีโอกาส ที่มันจะตายโหงแล้วก็กลายเป็น ระเบิดไฟ ของเขาดีนะ firefighter แต่มันโอกาสคำว่าโอกาสไม่มีที่สิ้นสุดเลยน้อง โอเคถ้างั้นอย่าใช้ไอ้นี่ยิงไอ้น็อตเพราะว่ามันยิงไม่เข้า มันอึดเกินนะเดี๋ยวผมจะโชว์ เนี่ยยิงไม่เข้าเลย แล้วมันหายไปไหนแล้ววะ เคบ้านแตก โอเค กลับไปอีกแล้ว เอ้าลืมเปิดกล่องอีกแล้ว ซึ่งคุณไม่ต้องถามนะครับว่ากล่องมันอยู่ตรงไหน มันจะเป็นแบบรถอะไรให้เปิดนะครับ ถ้าเกิดเจอรถโอ้ดี เขาต้องการให้คะแนนเกมไม่ให้ โอ้นี่ไง chopper อ่านว่า chopper chopper แล้วเชื่ออะไรวะ อะไรก็ช่างไงกูเจอ chopper เออ คนเขาไม่รักษาเขาบีบอะ โอเค อันนี้คือหมดเลย hard เล่น โชว์โชว์โชว์เหนือ กูลืมอัพตัวละคร ชี้ไก่พัน ชี้ ไอแรมมันชื่อแรมนะครับ อีกูจะเผามึงวิ่งมาเลย วิ่งมาเลยสัตว์วิ่งมาวิ่งมาเลยวิ่งมาอย่าแปง โอเคเอาไม่เงยเอาลงผิด ลงผิดไม่ใช่โอ้เช็ดละไงเช็ดละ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 ไม่เอ้ยแรมเอ้ย อ้วน ขอโทษด้วยนะครับถ้าผมพูด บูลลี่ใครก็อย่าถือสาเลยนะ อย่าถือสาผมเลยนะครับ ใช่ครับเห็นไหมนะเกนจิเขาสามารถตายหาตายหูได้ตั้ง2 รอบ ซึ่งเป็นประโยชน์มาก เพื่อทีมเลยเนี่ยตายหาได้2 รอบเป็นประโยชน์แต่ก็ไม่ค่อยเป็นประโยชน์มาก แต่เขาโง่ ใช่ครับเอาตามตรงว่ามันโคตรโง่โอ้เอีย เอีย มันยืยโบงเมช็อตอย่าให้สาวอย่าให้สาวมาตีบ้านเออนั่นแหละตีกูอย่าตีบ้านไอ้เว้ย ไม่ได้ เอ้ยไม่บ้านจะแตก อู้ อู้ สู้ได้ไหมวะ ยังสู้ไม่ได้เลย เฮีย เฮียเกิดพ้นขออยู่บ้านก่อนเลย มันไม่มีตัวเล็กบ้านเป็นหลงนะเขาเสียงกูเปลี่ยนด้วยจะดัดเสียงทำไมวะเนี่ย เอ้ยคลิปนี้ก็ไม่น่าจะได้ถังแดงหรอกมั้ง ไอ้ผู้ขยะสังคมเวน เอ้ยว่าอะไรไม่ได้เลยแม่งอย่างโหด จะทำอะไรน่ะโอ้ไม่ firefighter กูไอ้ควาย I am you song แน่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  เมื่อกี้มันเป็นภาพลวงตาครับมันมีซอมบี้เป็นฝูงยืนโอ้ไม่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 โอ้ยเช็ดอย่าไปต่อยกับมัน ไอ้เชี่ยนี่อย่าไปต่อยกับมันเลย ถังหล่นใส่มันดีกว่าเนี่ยมันกำลังเลี้ยไปชิดมันเชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเหี้ยอย่าไปต่อยกับมันเลยแนะนำ firefighter กูโซโล่อะ อยากตึงกับ firefighter โซโล่โซเคบ้านแตก เงี้ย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  โอเคตอนนี้ตังค์ผมก็น่าจะได้เยอะอยู่ โอเค400 400ขาดอีกนิดนึงโอเคไว้7ละ ล็อกเครื่องปั๊มน้ำอมฤตโอ้ไม่นะคนด้านล่างมันเต็มมันเพียบเลยอะคุณจะทำอะไรนะ อย่าลงทันกูไอ้สัส นี่ด่านเลย easy เงิน วันนี้ผมต้องได้ถังแดงได้ก่อนจบคลิป แต่ไม่ได้ถัง อู้ดูซอมบี้ตัวนั้นสิ ดูชื่อมันสิ ผมไม่ได้บูลลี่นะ นั่นแหละตายหาไปก็ดีเลยสัส คุณเนี่ยอานุภาพหรือเปล่า น่ากลัวเป็นบ้าเลย แต่สิ่งที่แม่งน่ากลัวนะคือพวกมึงมากันเป็นฝูงเลยเนี่ยนะ ส่ง firefighter แล้วตัวตีไกลไป ส่วนไอ้บ้าผิว ผมจะไม่ล้อเลียนผี ขอไม่พูดเรื่องผิวเลย มีค่าเลยโอเคตายห่า ไอ้นั่นปล่อยมันอยู่นานไม่ได้ครับแม่งสร้างแต่ปัญหา engineer ก็อีกตัวหนึ่ง ปล่อยมันอยู่นานไม่ได้เลย ปัญหา เฮ้ยอย่ามา กูขอร้องเออนั่นแหละตายห่า ไอ้นั่นมันมีเลือดแค่ เดี๋ยวเราออกไปดูสารพันก็ได้นะ แต่ผมเดามันเลือดน้อยมากๆเลยมันเป็นตัวแล้วโอ้โห นี่เกมเด็กใช่ไหมเกมสำหรับเด็กใช่ไหมนะเมื่อกี้มันอะไรวะ เกมสำหรับเด็กอะโอเค ผ่านได้ ฆ่ากูเหรอไอ้เหี้ย โอ้โหเป็นอีกนิดนึงเดี๋ยวหมด hard ก็ได้วะ จำใจ จำใจที่กูปวดโหด จำใจที่กูต้องเล่นโหมด hard นี่มันที่ไหนวะเนี่ย แล้วน่าจะพี่โป่งไว้ที่นี่โอ้ใช่ใช่ใช่ตัวเหี้ยแล้วนั่นน่ะ อ๋อตัวนี้มันคือซอมบี้เคาน์เตอร์เราได้ แต่ว่าเขานั่นไง ร้อยเหี้ยแม่งเคาน์เตอร์กูแล้ว อย่าไอ้หนุ่มเออนั่นแหละตาย ตาย ตายหมด ตายซะ เออซอมบี้เมื่อกี้แม่งเป็นซอมบี้ที่น่ากวนตีนชิบหายเลย มันเป็นซอมบี้เคาน์เตอร์อะไม่ใช่เคาน์เตอร์ดิเป็นอะไรวะนั่นนั่นนั่น นั่นนั่น เออแม่งฟาดไม่โดนวะเชี่ยเอ้ย firefighter กูเกือบตาย โหโหเกือบตาย อย่าจะทำอะไรต้องคิด firefighter กู ฌาปนกิจไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้วรถกู มันไงโอ้ยอีกนี่ละเออ มึงไม่ฌาปนกิจวะ ไอ้ควาย อู้มึงวิ่งโว้ยไอ้มอยเอ้ย จะไปชนกับบ้านกูอีกชิบหายแล้วบ้านแตกจบเลยจบแล้วจบ มันจบแค่นี้แหละ บ้านแตก บ้านแตกกูไม่รู้มันจะมีตัวเหี้ยนั้นด้วย เกือบขิดละ โอ้ ฮ่า ด่านอะไรวะเนี่ยไม่เห็นได้ไงวะอู้เหี้ยด่านห้าเหมือนกันเลยลองเล่นดูเรายังไม่รู้มันคืออะไรเรายังไม่คนลองเล่นเราจะรู้ได้ไงมันจะเป็นด่านอะไร โอ้โหผมจำรถคันนี้ได้เลย ว่าละปิกาจูจริงด้วยว่าแล้วต้องมีปิกาจูออกมา แกทำอะไรนะทำอะไรก็ต้องคิด ตายส่งเกนจิไป จิ กูดีฝึกมาอย่างดี ฝึกมาอย่างแบบโหด ฝึกมาโหดมาฆ่าปิกาจูตายซะปิกาจู ตายด้วยมึงอะ ชื่อลำบากว่ะชื่อมันแบบ โอเค ทีนี้ก็ลำบากพอตัวเลยเพราะน่าจะใช้เวลาเล่นด่านนี้นานเป็นบ้าเลย ลุงซองยิงเลยลุงซอง อย่า ว่าอะไรเหี้ย ปังโคเทมโอเคเอาไฟฟ้าเย็ด โอ้โหลำบากเลยกูปิกาจู อย่านะลูกโอ้ยเปี้ยงเลยเย็น ไม่เป็นไรเรามีตัวแก้ทางปิกาจูอยู่ นั่นก็คือ ไฟไฟเตอร์ เขาสามารถแก้ทางปิกาจูได้ไอ้เหี้ยนี่ด้วย มาไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ฝั่งเราลืมเลยเหี้ย ดูไม่ใช่เพื่อนกูไอ้เหี้ยโอ้โหตีโคตรแรงอะเล่นไฟไฟเตอร์เลือดกูหายไปเยอะเยอะ ไฟฟ้าหายไปตัวจับไฟ โอเคลงโซนไปเยอะเลยโอเคไฟไฟเตอร์กูออกลงเกนจิไอ้เหี้ยนี่ เรียบร้อยไฟไฟเตอร์กู หายไปกับอากาศแถมเผาไอ้เหี้ยนั่นด้วย ดีมากไฟไฟเตอร์ เสียสละก่อนตาย เหี้ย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 เออนั่นแหละ มันจะตายแล้ว ถ้าคุณถามโอเคสามารถลงเฮียนี่ได้กราดยิงตายตายตายหมดเลยโอเค จูโจมบ้านโอ้ไม่ปิกาจู ไว้ชีวิตกูเหอะ ไม่ปิกาจู ขอร้อง ชีวิตกูเหอะไอ้เหี้ยปิกาจูเอ้ย เหี้ยเอ้ย ปิกาจูไอ้เวร ยิงแม่งเลย นั่นแหละเกนจิ ไม่ใช่เกนจิสิ นั่นคนละตัว แต่กูต้องเอาไอ้เชี่ยนี่ไปแก้ทางปิกาจูอีกแล้ว โอเคลุมประชาทันปิกาจู ปัง ตายซะปิกาจู วันนี้ไม่ใช่วันมึงอะ ไอ้ชายโอ้ยเด็กแว้น โอเค อ๋อทำไมมึงไม่อธิบายกูก่อนนะ ไม่นะเด็กแว้นน่ะไอ้เหี้ยเด็กแว้นเว้ย Shut the fucking damn son เด็กแว้น ไอ้เหี้ยแพ้พ่ายหมดรูปหมดตัว แน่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  แน่แน่แน่ แน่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  สู้ไปไม่มีความหมายแล้วอะเด็กแว้นโอเคนั่นไงเช็ดแม่งมาเป็นฝูงเลย สาย บ้านแตกครับแบบไม่ต้องสืบ แต่คำสัญญาผมบอกว่าผมจะเอาวันนั้นได้ผม เดี๋ยวมาด่าซอมบี้สไปรันแบบ easy ให้ตังค์ ก็จะรู้ไหมก็เก็บดาวไอ้สัตว์เขียว เก็บดาวเมื่อกี้ก็อยากจะตายห่าอยู่แล้ว โอเคผมจะมาสอนเล่นด่านพวกนี้นะครับแบบ ฉบับตูเอง แล้วครับส่งลุงซองไปครับผู้เห็น GDA ใช่ไหมมันกันกระสุนผมไม่สน มันจะคูณ2ความเร็ว ให้ละกัน เอ้ยมันจะเห็นว่าตอนนี้ลุงซองกูมีความโง่ขั้นร้ายแรง มันโง่อะโคตรโง่เลยแหละตามตรงนะ ไม่ใช้วิธีนี้ตั้งแต่แรกวะเนี่ย โอเคเราเจอไอ้น็อต โอเคถ้าคุณได้ยินคำเมื่อกี้แล้วอย่าเอาผิดผมเลยคนที่ชื่อว่าน็อต
คนที่ต่อคลิปเลย โอ้โหไฟนี่มันฆ่าคนลำบากเลยนี่มันลำบากอ่ะ ไม่ฆ่าลำบากอะลำบากจัดเลยไอ้เหี้ย เออแหละไอ้ โอ้โหเหี้ย แดน เอออย่าดังนะคลิปอยู่ อย่าดังมาก โอเคตอนนี้มันก็ตายหาแล้วค่ะจริงเลยมันกระสุนซอมบี้ใดจะครับ
อย่าอย่าอย่า อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยใครวะนั่นน่ะเฮียแรม เฮียแรมเลือด1,000 damage โคตรง่อย โอ้โห ดังปัง ปังโอ้โหกระสุนลูกซองที่ไหนครับเนี่ย ดูนั่นดิ มันกระสุนลูกซองที่ไหนอะ ได้ตังมา โอเคก็ จะฟาร์มตังมาก็ได้ตัง747 บาทซึ่งพอซื้อถังแดงพอดี โอเคขอกราบจบคลิปเพียงแค่นี้ลาก่อน